สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองนะครับว่าหิน แดงโจมกายกับหินแดงโจมวิชาเนี่ยอันไหนจะ ดีกว่ากันและแตกต่างกันยังไงบ้างระหว่างตีธรรมดาและตีวิชานะครับ อันไหนจะแรงกว่ากันดีกว่ากันเพื่อ ท่านผู้ชมจะได้นำไปใช้ ตามที่ต้องการนะครับ ตอนนี้ผมมีแดงโจมกายที่ใส่อยู่6เม็ดแดงโจมวิชาใส่อยู่8เม็ด นะครับ พลังก็จะตามนี้ครับโจมตีขั้นต่ำก็ 29,000 เพราะว่าผมใช้ดาบ B ไปก่อนเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของค่าคุณสมบัติหรืออะไรอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาทดลองดูจากการตีธรรมดาก่อนว่าตอนนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยใส่อยู่ปัจจุบันเนี่ยว่าตีธรรมดาจะเท่าไหร่ ก็อยู่ราวๆ10,000 11,000 11,600 11,100อันนี้สำหรับ ตอนนี้คือใส่ผสมอยู่ ว่าโจมแดงกายกับโจมแดงวิชา แล้วเดี๋ยวจะมาลอง skill ดูว่า จะเป็นเท่าไหร่20,000 มองไม่ทัน 26,000 ประมาณ 30,000 ครั้งละ 30,000 อยู่ราวๆประมาณครั้งละ 30,000 นะครับ ทีนี้ผมจะลองถอด เอาเป็นถอดโจมวิชาออกก่อนละกัน โจมวิชา โจมวิชา คือตัวผมจะเล่นเป็นสายกันซะมากกว่า เพราะตอนแรกผมเล่นโจมวิชา ทีนี้ผมอยากลองเปลี่ยนมาเล่นสายกันดู โจมวิชานะ ผมจะลองถอดโจมวิชาออก 8 เม็ด นะครับ โอเค 8 เม็ดครบ นะครับ ตอนนี้ตอนแรกผมก็ลืมดูว่าค่าพลังโจมตีวิชาผมมีเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดูตอนหลัง ตอนนี้ค่าโจมวิชาผมมีแค่ นะครับ 0.03% ทีนี้เรามาดูว่า คือจริงๆผมว่าการที่โจมตีธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะลดลง เพราะว่าเรายังใส่หิน เนี่ยก็การโจมตีธรรมดาคือ เราน่าจะยังปกติอยู่ นะอยู่เรทเดิมๆ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองดูเป็นโจมวิชากันว่า ถ้าใส่ skill ไปแล้วเนี่ย จะลดลงเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือใส่อยู่ในตัวคือโจมแดงกาย 6 เม็ดระดับ S นะครับ ก็เหลือประมาณ 28,000 เนาะ 28,000 เพราะว่าผมจะมานั่งหาเป็นระดับ SR คงไม่ไหว ต้องรีบทำคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพชรจะหมด จะว่าจะไปสุ่มรีออปชั่นอยู่เหมือนกัน อยู่ประมาณ 28,000 29,000 ลอง ติดคีอีก 27,800 อยู่ประมาณ 28,000 แล้วกัน ผมมองดูแล้ว อยู่ประมาณเรท 28,000 ติดคีก็อยู่ประมาณ 70,000 ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเป็น ใส่ โจมวิชา 8 เม็ดเข้าไป แล้วถอดโจมกายแดง 6 เม็ดออก ดูว่า โอเคถอดออกมาแล้ว พลังจาก 29,000 ก็เหลือประมาณ 28,000 นิดๆ เดี๋ยวทีนี้ผมจะใส่เป็น โจมวิชาไป 8 เม็ด นะครับ ใส่ 6 เม็ดก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะได้ดูเป็น ว่า 6 ต่อ 6 ว่า จะเป็นยังไง พลังโจมวิชาเพิ่มมาเป็น 3.21% นะครับ เริ่มจากตีธรรมดาก่อนเลย ตีธรรมดาก็อยู่เรท 11,000 แต่พอติดปาน ทลายเกาะก็จะ มันจะไม่ค่อยนิ่ง เดี๋ยวรอดูแบบ damage pure ๆที่ไม่ติดปานดู 11,000 ก็ไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ หรือว่ายังไงก็ หรือว่า 6 เม็ดมันอาจจะน้อยไป นะครับลอง ถ้ามากกว่านี้ผมว่าน่าจะเห็นผลมากกว่า ว่าพลังตั้งต้นลดลงมาแค่นี้นิดหน่อยๆ เรามาลองดูเป็นโจมวิชาดีกว่าครับ ว่าจะเห็นผลไหม ประมาณ2 เกือบ 28,000 27,900 ลองดูจี 29,800 กับ 30,000 28,600 28,300 30,000 28,100 เดี๋ยวทีนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่เพิ่มไปอีก2เม็ดเนี่ย พลังวิชาเพิ่มมาเป็น 4% จะแตะ 30,000 ไหม ก็ยังไม่ถึง 29,100 30,000 ถึงอยู่ ตีธรรมดาไม่ถึง 11,000 ก็มี ผมว่าถ้าเราลองใส่เป็น ครบเซตเลยผมว่าน่าจะเห็นผลมากกว่า อันนี้มันแค่6เม็ดผมว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ตอนแรกว่าจะเอาสัก8เม็ดแต่ว่า กว่าจะเก็บได้มันช่างยากเย็นเหลือเกิน เลยต้องมาทำคลิปก่อนดีกว่า แต่จริงๆผมว่าถ้าเรา ใส่โจมวิชาหมดเลย ผมว่าเวลาเรา skill ผมว่าน่าจะแรงกว่าที่ใส่โจมกายแดง แต่ถ้าเราตีธรรมดาผมว่าโจมกายแดงน่าจะทำให้ damage แรงกว่า skill หลอมของเล่นกันดีกว่า ตอนนี้เข้าสู่โหมด หลอมรวมของเกลือกันดีกว่าครับ มาลุ้นว่าเราจะได้เป็นรองเท้าไร้นามหรือเปล่านะครับ SR ตามสเต็ปครับ เป็น SR ไร้นาม นะครับ ทำยังไงได้มาก็ ย่อยครับ ผมอยากรีออฟมากเลย แต่ว่าอันนี้ยังดีอยู่ ต้องหาตัวที่มัน ยังไม่มีให้รี ยังไม่รู้ว่าจะรีอะไรดี เอาเป็นว่าอันนี้ดีกว่าครับ ผมจะทำการทดลองดูว่า ถ้าเราใส่หิน ฟ้าไปเนี่ย ระหว่างขั้น S SR และ SR ฟ้าเนี่ย เราจะได้พลังป้องกันเพิ่มมาเท่าไหร่ อันนี้เกือบจะเต็ม 5 แล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้พลังป้องกันผมมีอยู่ 24,240 ถ้าผมใส่ระดับ S เข้าไป เป็น 2 2 4 2 8 6 ได้มา 46 ได้พลังป้องกันเพิ่มมา 46 เป็น S ระดับ 1 แต่ถ้า เป็น SR ได้มา 57 ได้มา 57 ป้องกันเพิ่มขึ้นมา 57 แล้วถ้าเป็น SR ระดับ 5 ล่ะ ได้มา 68 หน่วย ก็คือถ้า เราจะเล่นสายป้องกัน ถ้าเราใส่ SR Level 5 เนี่ย เราจะได้ตกเม็ดละ 68 หน่วย ก็ถ้า ใส่ครบเซต ก็ ฝั่งละ5 20 40 68 คูณ 40 จะได้ป้องกันเพิ่มมาทั้งหมด 2,720 หน่วย ถ้าสำหรับใครที่จะเล่นสายป้องกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ยังไงก็ท่านผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูว่า ความแตกต่างมันเห็นมากน้อยแค่ไหน ตัดสินใจเล่นดูกันนะครับว่าจะเล่นสาย โจมวิชาล้วนหรือ โจมกายแดงล้วนแต่สำหรับผมผมคิดว่าถ้า โจมวิชา ผมว่าควรจะใช้โจมวิแดงมากกว่า เพราะว่าถ้าโจมกายแดงตีแรง skill ทำไมหมอ ถึงไม่ใส่โจมกายแดงทำไมหมอถึงใส่โจมวิชาใช่ไหมครับ ผมว่าถ้าเราเน้นตีธรรมดาผมว่า เป็นหลักเนี่ยอาจจะต้องใส่โจมกายแดง แต่ถ้าเกิดว่าโจมวิชาเน้นโจมวิชาเป็นหลักผมว่าน่าจะต้องใส่โจมวิชาทั้งหมด แต่ถ้าเป็นสายผสมนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะ ต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าการตีธรรมดาอาจจะแรงขึ้น นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอลาไปก่อน ครับผม